สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้โดดเด่นเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 3 ไร่ ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลศรีจุฬา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ มีน้ำประปา มีไฟฟ้าพร้อมค่ะ พร้อมกับขุดร่องน้ำนะคะ รอบพื้นที่ถมด้วยหน้าดินสูง 1 เมตร 30 เซน อยู่ห่างจากถนนลาดยาง 300 เมตรนะคะ ตัวบ้านพร้อมอยู่อาศัยค่ะ มีระเบียงสำหรับรับลมชมวิวชมบรรยากาศด้วยนะคะ ภายในก็กั้นห้องไว้เรียบร้อยพร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนลูกรังนะคะ ทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตร ล้อมรั้วตาข่ายแรงดึงนะคะ รอบแปลงที่ดินค่ะ แนวเขตชัดเจน บ้านสร้างได้ไม่ถึงปีนะคะ รั้วและประตูทำยังไม่ถึง 2 เดือนเลยค่ะ พร้อมอยู่อาศัยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน น้ำดีดินดีนะคะ สามารถทำการเกษตรได้ทั้งปี มีสระน้ำและลำรางรอบพื้นที่นะคะ มีพื้นที่เลี้ยงปลาด้วยนะคะ ราคา 2,650,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน 3 ไร่เลยทีเดียวค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมแปลงจริงประกอบการตัดสินใจเน้นโทรเท่านั้นค่ะ สามารถทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ อยู่อาศัยก็ได้ หรือจะทำเป็นคาเฟ่โฮมสเตย์นะคะ สร้างบรรยากาศที่ดีๆค่ะ ตกแต่งให้ร่มรื่นกว่านี้อีกนิดนะคะ ลงต้นไม้อีกหน่อย บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะทุกท่าน สนใจแปลงนี้นะคะ เน้นโทรหาเจ้าของโดยตรงค่ะ เพราะ JK โนก็เพียงแนะนำให้ท่านได้ชมกันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ